สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Station Bird นะครับ วันนี้เราจะมาลงส่วนในของวัดวีนะครับ อาจจะผิดคอนเทนต์เนาะมันไม่ได้โซโล่คนเดียวนะ เพราะว่า พอผมลงเรือวีแล้ว มีกิลเก่าเขาขอลงไปด้วยครับ เขาขอมาด้วยเออก็เลยต้อง ให้เขาติดมาด้วยแหละเนาะเพราะว่าจะทิ้งก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจริงๆเขาก็ลงกันได้แหละแต่แบบต่ำๆคือเขาก็ต้องลงกันสองคนแต่เขาอยากเกาะไปด้วยนะก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ลงคนเดียว อืมแหวนราหูบวกสิบสี่ คลิปนี้ไม่มีอะไรพูดหรอกครับ เนื่องจาก ลงหลายคน <laughs> ส้มไม่รู้จะออกไหม เพราะว่าส้มมันออกไปแล้ว วันนี้มันออกไปแล้วสองเส้น ไม่ต้องขออะไรมากหรอก ขอแค่ส่องแสงม่วงออกก็พอแล้ว จังหวะแบบนี้เนาะ อืม มัวแต่เล่น <laughs> เออ ลงวัดคนเดียว ไม่เก็บขอบขอบก่อนมันก็ หน่วงไปเนาะ อ๋อ ลงคนเดียวก็ต้องลำบากหน่อยแหละเนาะ ต้องเดินนิดหน่อยนะ ถ้าลงคนเดียวเราต้องเดินกันนิดหน่อย หมุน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 รอบๆหน่อย มันก็ใช่ว่ามันจะลงง่ายทีเดียวนะ มันก็ยากแหละ <laughs> ถ้าไม่หลบอย่างว่ามันปล่อยบอทไม่ได้อะครับ ถ้ามันปล่อยบอทได้ก็ ไม่มีความสนุกอะ ลงนี่ไม่ได้ค่อยหวังอะไรมากมายครับ ผมหวังในส่วนของคัมภีร์ด้วยนะ คัมภีร์ม่วงถ้ามันออกมาก็ ก็ดีอะ เพราะตอนนี้ผมล่าคัมภีร์อยู่อยากได้คัมภีร์ skill มากเลย มองก่อนมองก่อนมองก่อนแล้วก็โดดแทงแม่ง กระโดดกลับมาทำไมเรา ตรงบอสแมงป่องมันก็ตรงบอสแมงป่องมันก็จะยากนิดนึงนะเพราะว่า มันเคลียร์คนเดียวมันเคลียร์ไม่ทัน wave จน มันจะ skill ห้าดอกพร้อมไอ้ที่มัน skill วงใหญ่ห้าอันนะครับ นั้นควรระวังแบบอย่างแรงเลย ล้ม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 แล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก เคนจิ เคนจิ เคนจิคือที่หนึ่งของสีฟ้าเมื่อก่อนนะ ตอนนี้เขาย้ายมาสีแดงเรียบร้อย แอบลอยเขาบ่อยอยู่เหมือนกันเวลาเขา ฟาร์มแต้ม <laughs> ต้องเตรียม save เลือดแล้ว มันจะมาแล้ว ลุงใหญ่มันจะมาแล้ว มาแล้วสวยแล้ว อืมโถ่ยอาวุธไม่ออก โอเค งั้นคลิปนี้เราก็บ๊ายบาย see you again แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแคนวีต่อเลยนะครับ